สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง สายของขลังปลุกเสก สิพามาเบิ่งไผ่ในตำนานว่าซั่น ไผ่ทนสิทธิ์ ที่เพิ่นล่ำลือว่ามีเทพยดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของไผ่ชนิดนี้ครับ ก็สิพามาเบิ่งไผ่จระเข้ขบฟัน มื้อนี้ไปตามหาเกือบเบิดมื้อ ได้มาส่ำนี้แหละครับ อ่า มาดูกัน ดูกันครับ ความสวยงามแต่ละ แต่ละท่อน ให้ดูชัดๆ ครับ สามารถใช้เป็นไม้เท้าได้นะครับเนี่ย เพราะว่าตัดความยาวมาเพื่อ หนึ่ง สอง นี่ สามารถใช้เป็นไม้เท้าได้นะครับ ขนาดเหมาะๆ นี่ครับ ว่ามัน ว่ามันมัดกันไว้เนี่ย มีหม่องให้เว้นให้จับพอดีนี่ นี่ครับ มันช่วงนี้มันสิบ่มีตาขบครับ ว่ามันพอดีมือ อ่า นี่ก็ขบมาตั้งแต่โคนเหง้าครับ ไหลๆ ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เจ็ด แล้วก็เว้นไว้ให้จับพอดี แล้วก็ลงข้างล่างกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ พอดีครับเนี่ย สำหรับสายไม้เท้าค้ำยัน เหมาะสำหรับ โอ้ มีข้อกำไลครับ มีข้อกำไลแถมมาอีกต่างหาก อ่า มีข้อกำไล อ่า มีข้อกำไลแถมมาให้อีก ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะแล้วครับนี่ เนี่ย ครับ มาเบิ่งอีก โอ้ลมลมอ่าลมก็สร้างลมไปก่อนนะ เอาบังอีกนี่ครับ หนึ่งท่อน อันนี้ข้นนี่แก่แน่แล้วครับเนี่ย ข้นแก่แน่แล้วล่ะ นี่ก็นี่ก็เป็น เป็นง้อหมองง้องอกพอได้จับพอดีเลยครับนี่ อ่าคันแม่นคันแม่น เป็นไม้เท่าเนาะ เนี่ย สวดทรง ครับ เบิ่งตาเบิ่ง คอเบิ่งป่อง ครับ ไหลลงมา นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาด นะครับ อ่า สวยงามนะครับเนี่ยผมว่า มันดูแบบ ดูแล้วมัน น่าเกรงขามดี ฮะ มัน ไล่ครบ ไล่เกตครับ อืม สายปลุกเสก ครับกะทิ เหลือกะสิเป็น เป็นท่อนที่ได้ บอยาว นี่ครับ ท่อนที่ได้ไม่ยาวความยาวก็ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตร นี่ก็สวย เนี่ยคัดทำความสะอาดดีๆต้องน้ำยาไว้ตากแห้งไว้ เอามาให้เบิ่งให้ชมกันครับ ไอ้ยังมีอีก ยังมีอีกครับ ได้มาหลายมานี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าได้มาหก ต้นอ่า อันนี้ที่ผมตัดสั้นนะ เพราะว่า มัน ขาดครับ คล้ายๆยอดด้วน มันก็ความยาวมาถึงกับคำยันไม่เป็นไม้เท่าผมก็เลยตัดแบบนี้มา ก็ส่วนมากก็ลายก็จะสวยงามเหมือนกัน อ่า ไอ้ที่มันแห้งโคนเนี่ย ที่มันโคนมันแห้งนี่คือไฟเขาด้วยครับนี่ ไฟเขาไฟกอนี่ไฟเขาทั้งกอเลยครับ ผมก็ไปหาเบิ่งมันก็เห็นอีกอยู่ดอกกออื่นก็ได้แต่ว่าผมก็บ่ทันได้ตัดมา ผมก็เอาซ้ำนี่ก่อนเลื่อยผมมันแบตหมด ครับ เอามาให้ชื่นชมกันก่อน เพื่อจะมีสมาชิกท่านใดสนใจ ยังทักทาย กันเข้ามา ครับสวัสดีครับ